ใจขาดบ่ได้ก็โทรไปเบอร์นี่ละ
อันนิมนต์ นิมนต์ไปใส่น้ออันพี่เน่น
บ่แม่นเน้นพระ
พาหามาหยังมาหน่อยเนี่ย
หน่อยมันผิดไปแฮงบ่
เอา กูว่า
พระบันไดใส่เกือบบูดวะ
กูกูกูว่าพระได้ที่ตายบัดนี้
มันคือวางสัตว์
มันเว้ากวนได
อย่าไปซ่าเพิ่น
มึงอยู่หัน
อยู่บ่
ลงเฮือนกูนี้
เดี๋ยวเจ้าอย่าตีก่อน
อย่าเฮ็ดน้อง อย่าเฮ็ดน้องโอ้ยก็ฟังกันแน่คันเว้านั่นน่ะน้องมันมาบ้านเทียหนึ่งเทียเดียวเจ้า คือเก้านั่นล่ะโอ้
เออสมบทบาทครับน้องมึงเนาะ
ส้มบ่
พี่น้องว่าอีจืนเรียนสมบทบาทบ่ครับ ตบมือให้มันจะบาทนะครับพี่น้องครับ
อ๋อคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยคันมีติ๊บแห่งสิคักกว่านี้ได้อขอเล่า
โอ้มา <laughs> มาหาเงินโดยเฉพาะด้วยมึงนี่เนาะ
ก็หาเงินเนาะบ่ได้มาหาหน่อไม้เนาะ
บ่ต้องมีติบมีเติบดอกนะ
อะไรล่ะแม่
แม่สิคืนค่าโตให้เอง เล่นให้มันสมบทบาทนั่นเพียง
เอา แม่เบิ่งอยู่บ่
ห่วยบ่เบิ่งจังไดเนาะ
โอ้ย
เบิ่งอยู่ใส่อยู่นี่
นี่ละเบิ่งอยู่จอนี่ล่ะมันมีกล้องจับมาตัวให้สู้เล่นเล่นเขาเปียงสู้สิ
เออเออเออ
เอา
ถือค่าค่าโต
โอ้ยผมก็สมบทบาทด้วยแม่
แม่ แม่คัน
ผู้ถีบกระถีบให้มันสมบทบาทเนี่ยแหม่
ครับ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 
แม่
ผู้ใดถือถีบก้อนนั่นผู้นั้นได้ค่าโตคืน
บ่
สมเจ็บสมปวดกล้าเจ็บกล้าปวด
บ่
เออมึงบ่ต้องจ้องกูดอกใส่กล้องดอก
มาเลย
เอาแม่นก
เอา
โอ้ย
อันจังไดจังหันใจออกอยู่ในนั้นนะ
คือได้ยินคือได้ยินว่างวดรถหลายแท้
งวดรถกันสี่สิบแปดเดือนพุ่นนะ
เออ
เอา
อีแม่อีแม่เขามายังไงก่อน
อันบัตรที่เพิ่มค่ะตัว
ไผกล้าเจ็บกล้าปวดผู้นั้นได้ค่าโตคืน
นั่น
เออเอาโอเค
ทีบทีบกับทีบพี่เรียนมานี่
เออ
ทิพอีหลี
อ่ะ
ผู้ใดเก็บปวด
ไปลงเฮือนกูนี่
ไอ้ไอ้ถีบน้องเนี่ย
ลงเฮือนกูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวทิพทิพทิพ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ถีบก่อนไอ้ถีบน้องก่อนไอ้ถีบน้องก่อนถีบก่อนถีบก่อนถีบก่อน
ทิพ โอ้กูอยากมีกล้องถ่ายไว้ได้ถ่ายนี่ อันแยงขาข้างนึง
มัน มันบ่ยุติธรรม
จุด
มันต้องโอส้มกัน
โอ้ส้มเพื่ออย่าง
ผู้ใดชนะผู้นั้นถึกถีบก่อนซ้ำอีแม่แล้วเบิ่งอยู่ในกล้องนั่นอยู่ในจอนั่น
อ่ะได้มา สาธุเด้อมือเอ้ยมึงฮู้เด้อว่าเขาเสียวอย่างออกมาเด้อ โอ้พวก